สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ นี่ก็มาพบกับล็อคกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube กับเช้าวันพุธเนาะค่ะเสาร์วันพุธที่ยี่สิบแปดเนาะมื้อนี้ล็อคกิ๊กจะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเด่นรวมเซียนเก้าเซียนเนาะ เด่นเก้าเซียน แล้วก็แนวทางของอีกห้าเซียนเนาะในคลิปนี้ก็สิมีของ เลขมีที่มาชอเชษชัย เลขลับนางฟ้า มาดามคำนวณแล้วก็ซองสุวรรณนะคะในคลิปนี้กับห้าเซียนเนาะ อ่ะก่อนอื่นเรากี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งห้าเซียนหลายๆค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เบิ่งคลิปในช่องของเรากิ๊กเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางของเด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะสำหรับเด่นเก้าเซียนของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะอ่าจับคู่เขาประชนเออจับคู่ชนบ่เข้าเนาะ จับคู่ชนไม่เข้า เขาตาเลขรองเนาะรองที่หนึ่ง สองงวดติดแล้วแล้วสามงวด สี่งวดแล้วค่ะที่เขาเลขรอง รองที่ศูนย์อันนี้รองที่เจ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เก้า วันนี้เขา หนึ่งเนาะ ตัวรอง มาทั้งมาหลักร้อยแล้วก็ อ่าล่างเนาะ มาเบิ่งต่องวดค่ะ ค่ะต่องวดของเด่นเก้าเซียนเด่นเก้าเซียนอ่าเลขเด่นเด่นที่แปดค่ะงวดนี้ เด่นที่แปดรองที่เก้าจับคู่ส้นมีแปดสองแปดหนึ่งแล้วก็ เก้าสามกับเก้าหนึ่งค่ะ เด่นที่แปดรองที่เก้าจับคู่ชน มี แปดสองแปดหนึ่งเก้าสามเก้าหนึ่งค่ะเอาผู้ใดมักผู้ใดชอบ หรือเอาไป เป็นแนวทางวิเคราะห์แยกแยะเบิ่งเนาะสำหรับเด่นเก้าเซียนผู้ใดที่ชอบผู้ใดที่มักผู้ใดที่ตามก็แคปหน้าจอไปต่อเนาะมื้อแลงนี้สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา มาต่อของเลขมีที่มาค่ะ ของเลขมีที่มาข่าวตาเลขเด่นนะคะเด่นวิ่งรูดเด่นที่หนึ่งรูดหนึ่งเนาะ กับตัวเลขแนวทางที่เลขมีที่มาให้มา หลุดไปเนาะสำหรับเลขจับคู่เลขสองตัวสามตัวเนาะค่ะไม่ผ่านอ่ะ ของเลขมีที่มานี่กำลังกำลังเดินสายวิ่งสายรูดเนาะเพราะว่าพักหลังนี่ เงียบช่วงนี้กำลังเดิน กำลังเดินค่ะ ของเลขมีที่มาอ่าไปต่อนะคะ ผู้ใดที่ยังรอคอยของเพิ่นอยู่แล้วก็ติดตามเป็น เอฟ ซี แฟนคลับรักเดียวใจเดียว งวดนี้นะคะเลขมีที่มาให้ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่เก้า รองที่ศูนย์อ่ารองที่เจ็ด เด่นเก้ารองเจ็ด สองตัวสี่หางมีเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดห้าเก้าห้าเน้นที่เก้าสามแล้วก็เก้าห้าค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหางเนาะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวสามหางมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้า เน้นที่เจ็ดเก้าสามกับเจ็ดเก้าห้าค่ะเลขสามตัวสองหางของ เลขมีที่มา เด่นเก้า เด่นเก้า สองตัวเน้นที่เก้าสามเก้าห้า สามตัวเน้นที่เจ็ดเก้าสามกับเจ็ดเก้าห้าค่ะ ของเลขมีที่มา มาต่อของชอเชษชัยค่ะ ชอเชษชัยกอดข้อกันมาค่ะเลขจับคู่ เป็น อ่าตัวเน้นตัวเจาะ อาจจะหลุดไม่เข้าไม่ผ่านเนาะแต่ว่า เลขเด่นเป็นกอดข้อกันมาหนึ่งกับสองเนาะค่ะ หนึ่งกับสองมาทั้งล่างแล้วก็หลักร้อยบนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปตัวเน้นเนาะ ของชอเชษชัย เน้นเด่นที่สองเน้นที่สองเข้าไปที่สองหาตรงๆเต็มๆแบบบ่ต้องกลับเนาะงวดนี้ก็ยังติดสองมา หนึ่งแล้วก็สองเลยกอดข้อกันมานะคะอาจจะเลยจับคู่ให้เนาะ แต่ว่าเพื่อไว้ก็ดีเนาะค่ะเลขวิ่งเลขรูดจับคู่กันกอดข้อกันมา แต่ ไว้เนาะคันมักของเซียนใดก็ เผื่อไว้เนาะค่ะเผื่อไว้สำหรับเลขวิ่งรูด จับคู่กัน อันลาวพัฒนาต่องวดค่ะต่องวดของชอเชษชัยกับลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่เก้ากับ หนึ่งค่ะเด่นที่เก้ารองที่หนึ่ง สองตัวสี่หางมีเก้าสามเก้าสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เน้นที่เก้าสามเก้าสี่ เบิ้ลเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งค่ะเลขเบิ้ลสามตัวสามหางมีหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเน้นที่หนึ่งเก้าสามกับหนึ่งเก้าสี่ค่ะ ชอเชษชัย เด่นที่เก้าสองตัวเน้นที่เก้าสามกับเก้าสี่สามตัวเน้นที่เก้าอ่าหนึ่งเก้าสามกับหนึ่งเก้าสี่ค่ะเลขสามตัว ต่อของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้ากะมาทั้งสองเนาะสำหรับสายวิ่งรูดเลขเด่นเพิ่นเด่นที่สี่กะ เอาไปเนาะสำหรับ เลขเด่น มาทั้งสองแล้วก็สี่แต่ว่าจับคู่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะสำหรับสี่หกออกสี่หกแต่ว่าให้สี่แปดเนาะสี่แปดสี่ศูนย์ให้สองศูนย์ออกสองหนึ่งนะคะ ของเลขลับนางฟ้า ไปไม่ถึง แต่ว่าเลขเด่นมาทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่า สุดสุดรู้อยู่นะคะ มาต่องวดค่ะ ต่องวดของเลขลับนางฟ้ากับลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้เด่นทั้งสองตัวเนาะ เด่นทั้งศูนย์แล้วก็สอง เด่นทั้งศูนย์แล้วก็สอง สองตัวสี่หางมีศูนย์หก ศูนย์แปด สองหก สองแปด เน้นที่ศูนย์หกกับสองแปดค่ะ ตัวเน้น เลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์กับสองสอง สามตัวสามหางมีศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สอง เน้นที่ศูนย์สองแปดค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเลขลับนางฟ้าเนาะ อ่ะ ผู้ใดชอบผู้ใดมัก เตรียมตัวแคปหน้าจอ เด่นที่ศูนย์กับสอง สองตัวเน้นที่ศูนย์หกกับสองแปดค่ะ อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เลขสามตัวเน้นที่ศูนย์สองแปดของเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอเด้อ ต่อด้วยมาดามคำนวณค่ะ ของมาดามเข้าไปที่หนึ่งวิ่งหนึ่งเด่นที่หนึ่งรูดหนึ่งเนาะ มาค่ะ แต่ว่าสองตัวสองตัวสามตัว อ่า ไม่ไปบ่ฮอดเนาะ ไปบ่ถึงบ่เป็นหยังค่ะ ไปใหม่แต่ว่าเด่นที่หนึ่งเนาะ เด่นที่หนึ่งถือว่า ก็ถือว่า เขาอยู่เนาะสองตัวมาตัว แล้วก็แถมยังเน้นให้เด่นที่หนึ่ง มาต่องวดค่ะ ต่องวดของมาดามคำนวณกับลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้เด่นที่เก้ารองที่เจ็ด เด่นที่เก้ารองที่เจ็ดสองตัวสี่หางมี หกเก้า หกเจ็ด แปดเก้า แปดเจ็ด เน้นที่หกเก้ากับแปดเก้าค่ะ ตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวของมาดามคำนวณนะคะ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวสามหางมีเจ็ดหกเก้า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า เน้นที่เจ็ดหกเก้ากับเจ็ดแปดเก้าค่ะ เลขสามตัวสองหาง เด่นที่เก้า สองตัวเน้นที่หกเก้า แปดเก้า สามตัวเน้นที่เจ็ดหกเก้า เจ็ดแปดเก้าค่ะ ของมาดามคำนวณ ต่อด้วยซองสุวรรณค่ะ ของซองสุวรรณต้องขออภัย เอฟ ซี เนาะหลุดไปค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมา งวดนั้นเข้าไปเต็มเต็มคักแน่สำหรับเลขสามตัวของเพิ่นเนาะ เข้าไปสามตัวโต๊ดเก้าเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็เลข อ่า เลขวิ่งรูด เด่นที่เจ็ดรองที่เก้าของเพิ่นเข้าไปกอดคอกันมาเนาะค่ะ จับคู่ไปบ่ฮอดแต่ว่าสอง อ่า สามตัวเข้าเต็มเต็ม สำหรับตัวโต๊ด งวดนี้หลุดไปค่ะบ่เป็นหยังเนาะ ขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับไว้ล่วงหน้า มาต่องวดค่ะ ต่องวดของซองสุวรรณกับลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้ให้มาเด่นที่แปดรองที่หก เด่นที่แปดรองที่หกสองตัวสี่หางมีหกสองหกสามแปดสองแปดสามเน้นที่แปดสองกับแปดสามค่ะเลขสองตัวสองหางเบิ้ลหกหกกับแปดแปดสามตัวสามหางมีหกแปดสองหกแปดสาม หกหกแปด เน้นที่หกแปดสองค่ะเลขสามตัวเนาะของซองสุวรรณ เด่นที่แปด สองตัวเน้นที่สองแปดสองกับแปดสามสามตัวเน้นที่หกแปดสองค่ะอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะแคปหน้าจอไปสิไปต่อกับซองสุวรรณ เลยยังรอคอยอยู่ มักเส้นไหนจะเส้นนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของเรากิ๊กพารวยกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็ตัวเลขแนวทางจากทั้งหาเซียนเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้มาวางแนวทางอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดกับลาวพัฒนาเนาะสำหรับคลิปนี้เรากิ๊กก็ ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆคืนนี้สองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกันเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ